ประสิทธิโชค ทายาทนักการเมืองใหญ่ เพิ่งจบจากนอกหมาดๆปีนี้ลงสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรครั้งแรก เขาออกไปหาเสียงยังที่หมู่บ้านที่รกร้างห่างไกลความเจริญ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ผมขออาสามารับใช้พ่อแม่พี่น้อง ที่หมู่บ้านแห่งนี้ขาดเหลืออะไร หรือว่าต้องการอะไรแบบจำเป็นเร่งด่วนบอกผมมาได้เลยนะครับ ผมรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่หลายคน เดี๋ยวจะจัดการให้ทันทีเลย ชาวบ้านยกมือขึ้นแล้วก็พูดขึ้นว่า ที่หมู่บ้านเรามีสองเรื่องที่ต้องการแบบจำเป็นเร่งด่วนครับ เรื่องที่หนึ่งก็คือถนนทางเข้าหมู่บ้านของเรามันเป็นลูกรัง หน้าฝนมาทีไรถนนเซาะขาดสัญจรลำบากมาก อยากจะได้เป็นคอนกรีตครับ ได้เลย เดี๋ยวผมจัดการให้เดี๋ยวนี้ แล้วประสิทธิโชคก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วโทรไปที่ไหนสักแห่ง ฮัลโหล เดี๋ยวมาทำถนนให้หมู่บ้านนี้หน่อยนะ ทำเป็นถนนคอนกรีตไปเลย ทุกวันนี้เป็นถนนลูกรังเข้าสัญจรลำบากมาก หน้าฝนขาดตลอด โอเคครับ เรียบร้อยเดี๋ยวมีคนมาจัดการให้ แล้วอีกเรื่องล่ะครับ อีกเรื่องก็คือหมู่บ้านเราอยู่ห่างไกลเกินไป สัญญาณโทรศัพท์มาไม่ถึง เราอยากจะได้เสาสัญญาณโทรศัพท์ครับ